มาเร็วเข้าฟังคำสอนพุทธองค์ทรงบอกเอาไว้กล่าวเข้ามาให้เร็วไวเตรียมความพร้อมทั้งกายและใจตั้งมั่นทำความดีสาระพร้อมมักมีจะนำพาชีวิตให้เราสุขสันต์ หลักคำสอนแต่เดิมมีให้นำพาชีวิตสดใสเราทั้งพ้องของเอาไว้ศีลห้าข้อจำให้ขึ้นใจห้าข้อลองดูทีไม่ยากลองทำสิหลักทำดีที่พุทธองค์สอนสั่ง นะโมนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ สาธุ
พระพุทธเจ้าเดอะซีรีส์ตอน ความจริงคือธรรมชาติ มาครับพี่น้องพ้องเพื่อนไลฟ์สดช่องต้นกล้า Channel วันนี้ Dance Coach ต้นกล้าจะมานำเสนอท่าเต้นสุดป่วน ฮัจฉายฮัจจับฮะดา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 ตาเอ้ยจะอุ้ย ตายแล้วว่าจะไปหาอันใหม่จากไหนมาแทนล่ะเนี่ย แตกยับ
ต้นกล้าทำอะไรนะ
รถถัง เอ้ย หลวงอา ไปไงมาไงล่ะเนี่ย
เอ้า ก็กลับมาวัดนะสิเอ๊ะถามแปลกๆ
ฮะ
แล้วต้นกล้ามานานหรือยังล่ะ
นานเอ้ย ก่อนลูกพี่เอ้ย ก่อนหลวงอาแป๊บเดียวครับ
วันนี้มีความสุขปกติดีนะ
โอ้ย ยิ่งกว่าดีซะอีก
แต่รถถังรู้สึกเหมือนต้นกล้ากำลังไม่สบายอ่ะ
ฮะ
หรือว่ามีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่านะ
เปล่า ต้นกล้าสบายดีมาก มากจริงๆ
ถ้าต้นกล้าสบายดีไม่รีบไปไหน
ฮะ
ก็นั่งพัก นั่งฟังเรื่องที่หลวงอา จะเล่าให้ฟังสักหน่อยละกัน
เรื่องอะไรครับสนุกไหมครับเนี่ย
ถ้าหลวงอาเล่ารับรองสนุกแน่นอน
คำทำนายบอกว่า ถ้าลูกข้าครองราชย์ ก็จะเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาเอก ข้าจะต้องหาทางให้สิทธัตถะ เป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ เอาละทหาร จงถ่ายทอดคำสั่งของข้า ให้สร้างปราสาทสามฤดู ที่แวดล้อมไปด้วยความงาม คนที่จะอยู่ในรั้วปราสาททั้งสามนี้ ต้องไม่มีคนอ่อนแอ คนแก่ คนเจ็บป่วย เรื่องทุกโศก ห้ามนำเข้ามาในปราสาทโดยเด็ดขาดในปราสาทต้องมีแต่สิ่งที่ดีงาม จะได้ช่วยให้ลูกของข้าห่างไกลจากมุนีพระเจ้าข้า
พระเจ้าค่ะ โอ้โห ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ช่างสนุกสนานและงดงามดีจริงๆ <laughs>
นับตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งสวยงามเต็มไปด้วยความสุข จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง
เร็วเข้า ต้องรีบพาคนป่วยพวกนี้ออกไปจากปราสาทซะ นอกจากคนป่วยยังมีใครอีก อ๋อยังมีคนแก่อีกสองสามคนนะท่านฉันนะ รีบพาออกไปเลย ก่อนที่เจ้าชายจะเสด็จมาเห็นโอ้ได้
ขอรับ
ไปเถอะไปรีบไป
ชนะ
นะ
อ๋อข้าตื่นเต้นจังที่ได้ออกมาข้างนอกพระราชวังเป็นครั้งแรก
อ๋อ
ข้าอยากจะออกมาเยี่ยมชมเมืองตั้งนานแล้ว แต่เสด็จพ่อทรงไม่อนุญาตเลย
กระหม่อมว่าเจ้าชายอยู่ในพระราชวังจะสะดวกสบายกว่านะพระเจ้าค่ะ
ไม่
อ๋อ
นี่บ้านเมืองข้า ข้าก็ต้องออกมาดูแลราษฎรของข้าสิ นี่คือหน้าที่ของพระราชาใช่ไหม
ประเสริฐแล้วพระเจ้าค่ะทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
หืม เขาหนาวอย่างนั้นเหรอ หนาวจนเป็นริ้วรอยเหี่ยวย่นหรือไง แต่ว่าฉันนะ
อ๋อ
ทำไมคนบางคนมีริ้วรอยเหี่ยวย่น พวกเขาเป็นอะไรหรือ
กระหม่อมไม่เคยเห็นคนเหี่ยวย่นที่ไหนเลยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ แล้วคนพวกนั้นทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
เออก็คือราษฎรเห็นเจ้าชายคงจะปลื้มใจจนร้องไห้ด้วยความดีใจพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เออ
แต่ข้าว่าความรู้สึกของที่นี่มันไม่เหมือนในปราสาททั้งสามฤดูของข้าเลย
ก็เป็นธรรมดาพระเจ้าค่ะราษฎรที่อยู่นอกปราสาทก็คงมีหลากหลายเจ้าชายก็อาจจะ รู้สึกแปลกที่ไปบ้างพระเจ้าค่ะ
งั้นหรือ งั้นเราไปเยี่ยมราษฎรกันต่อเถอะ
กระหม่อมว่าเสด็จกลับปราสาทเถิดพระเจ้าค่ะเดี๋ยวพระนางมหาประชาบดีจะทรงเป็นห่วงไว้คราวหน้าค่อยมาเยี่ยมราษฎรใหม่ก็ได้พระเจ้าค่ะ
ก็ได้ฉันนะ
เกือบไปแล้วไม่ล่ะจะให้เจ้าชายเจอกับคนป่วยคนตายและความทุกข์โศกไม่ได้เด็ดขาดโอ้ย
ราษฎรของข้า พวกเขาเป็นอะไรกันนะ สิ่งที่ฉันนะบอก ทำไมถึงรู้สึกว่ามันแปลกๆไม่ได้งดงาม เหมือนความรู้สึกในปราสาทเลย พวกเขาทั้งเหี่ยวย่น ทั้งซูบผอมอิดโรย แล้วน้ำตาเหล่านั้น โลกเรามีความรู้สึกเหล่านี้อยู่ด้วยเหรอ เราจะต้องรู้ความจริงในเรื่องนี้ให้ได้
มีด้วยเหรอหลวงอา ที่ไม่รู้จักคนแก่คนป่วยอ่ะ
นั่นก็เพราะ พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงปิดบังไม่ให้เจ้าชายรู้ เพราะกลัวว่าถ้ารู้แล้วเจ้าชายจะออกบวชเพื่อศึกษาเรื่องราวเหล่านั้น
อ๋อ
แต่ต้นกล้ารถถัง เห็นไหมว่า วันหนึ่งเจ้าชายก็ต้องมารู้ต้องมาเห็นในสิ่งที่ผู้เป็นพ่อพยายามปกปิดเอาไว้
อืม
ความจริง มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติพระเจ้าสุทโธทนะ แม้จะรับสั่งให้สร้างปราสาทสามฤดูป้องกันไว้แล้วแต่ก็ห้ามเรื่องเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้เพราะวันหนึ่งพระองค์ก็ต้องแก่แล้วก็ต้องตายเจ้าชายก็จะทรงรู้อยู่ดีปิดบังไปก็เท่านั้น
เวลาต่อมา งั้น การไม่ปิดบังก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ
ก็ได้นะ สร้างสรรค์ดีเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวแตกด้วย จำไว้นะต้นกล้า ความจริงก็คือความจริง ถ้ายอมรับซะ หัวใจก็จะหมดทุกข์ได้
ครับหลวงอาต้นกล้าจะจำเอาไว้
เทวทูตคือสัญญาณที่เตือนให้ระลึกถึงคติธรรมดาของชีวิต มิให้มีความประมาทได้แก่คนแก่คนเจ็บคนตาย เทวทูตที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงพบก่อนบรรพชาได้แก่คนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะ